ประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องการสิ้นสุดชั่วคราวของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ตามที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติได้ประกาศยึดอำนาจการปกครองประเทศตามประกาศฉบับที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วนั้น เพื่อให้การบริหารราชการภายในราชอาณาจักรเป็นไปด้วยความเรียบร้อย จึงให้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ สิ้นสุดลงชั่วคราว เว้นหมวดสอง พระมหากษัตริย์ สอง รัฐมนตรีรักษาการสิ้นสุดการปฏิบัติหน้าที่ สาม วุฒิสภายังคงปฏิบัติหน้าที่ตามจำนวนสมาชิกวุฒิสภา ที่มีอยู่ณวันที่ประกาศฉบับนี้มีผลบังคับใช้ สี่ ศาลทั้งหลายคงมีอำนาจดำเนินการพิจารณาและพิพากษาอรรถคดีตามบทกฎหมายและประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ห้า องค์กรอิสระและองค์กรอื่นตามรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ยังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อไป ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่อง ห้ามชุมนุมทางการเมือง เพื่อให้สถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็ว อาศัยอำนาจตามความในมาตรา แปด และมาตรา สิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติกฎอัยการศึก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด จึงห้ามมิให้มั่วสุมหรือชุมนุมทางการเมืองณที่ใดๆ ที่มีจำนวนตั้งแต่ ห้า คนขึ้นไป หากผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ สำหรับผู้ที่ชุมนุมทางการเมืองอยู่ในปัจจุบัน ให้เดินทางกลับภูมิลำเนาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ